นาทีนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าประธานาธิบดีคนที่ 17 ของฟิลิปปินส์คือเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์หรือบองบอง หลังจากคว้าชัยชนะด้วยคะแนนเสียงสูงถึงเกือบร้อยละ 60 ถือเป็นผู้สมัครชิงเก้าอี้ผู้นำฟิลิปปินส์คนแรกในรอบ 36 ปี ที่ได้คะแนนเสียงเกินครึ่ง นับตั้งแต่สิ้นสุดระบอบมาร์กอสเมื่อปี 1986 บองบองมาร์กอสทักทายและสวมกอดกลุ่มผู้สนับสนุนอย่างเป็นกันเองบริเวณด้านหน้าสำนักงานหาเสียงในกรุงมะนิลา หลังจากผลการนับคะแนนล่าสุดบ่งชี้ว่าเขาคว้าเก้าอี้ผู้นำฟิลิปปินส์ได้แบบขาดลอย ด้วยคะแนนเสียงกว่า 31 ล้านเสียงจากผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนมากกว่า 65 ล้านคน ต่อมาทีมงานของบองบองได้เผยแพร่ภาพของว่าที่ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์คนใหม่เดินทางไปคารวะหลุมฝังศพของพ่อภายในสุสานวีรบุรุษที่ตั้งอยู่ชานเมืองหลวงนะครับ บองบองขอบคุณชาวฟิลิปปินส์ที่สนับสนุนและขอบคุณมาร์กอสผู้พ่อที่เป็นแรงบันดาลใจและสอนให้เห็นความ หมายและคุณค่าของภาวะผู้นำที่
The people have spoken. Tapos na ang halalan kaya bigyan natin ng pagkakataon
แท้จริง ขณะที่แมนนี่ปาเกียวอดีตนักชกชื่อดังและวุฒิสมาชิกฟิลิปปินส์ประกาศยอมรับความพ่ายแพ้ในศึกเลือกตั้งครั้งนี้
ang pagkakaisa para sa kapayapaan ng My decision to run was driven by my utmost desire to serve
และ ขอบคุณประชาชนที่คอย สนับสนุน นอกจากนี้ยังแสดงความยินดีกับบองบองลูกชาย ของมาร์กอสผู้พ่อที่คว้าชัยชนะ
the lives
ในการเลือกตั้งได้เป็นผู้นำฟิลิปปินส์คน
Bilang isang boxer at atleta,
ใหม่ด้วยครับ
marunong akong tumanggap ng pagkatalo. Bilang isang boxer at atleta, marunong akong tumanggap ng pagkatalo. Sana lang kahit talo ako sa laban na ito, panalo pa rin ang mga kapwa ko Pilipino, yung mga naghihirap.
อีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองคือซาร่าดูเตอร์เต้ลูกสาวของโรดริโกดูเตอร์เต้ผู้นำคนปัจจุบันนะครับได้รับชัยชนะแบบไม่ต้องลุ้น และเตรียมก้าวขึ้นนั่งเก้าอี้รองประธานาธิบดีฟิลิปปินส์คนใหม่ สื่อท้องถิ่นของฟิลิปปินส์รายงานอ้างโฆษกส่วนตัวของซาร่าว่าที่รองประธานาธิบดี
Out the support of all our fellow Filipinos in campaigning
สนใจ ที่จะเข้าไป ดูแลกระทรวง กลาโหมฟิลิปปินส์ต่อไปด้วยครับ
na maging matapat tayo sa ating